อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้
ที่นี่ก็หิวข้าวเนาะค่ะไม่เฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> กินข้าวผู้เดียวจ้านี่กินข้าวก็ลาบหมูเนาะค่ะเนาะใส่บักพริกบ่เผ็ดดอกมันฮ้อนใส่แค่นี้ล่ะค่ะนิดๆน้อยๆเอา
ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว ฮ้อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว ฮ้อน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้าเนาะ ที่นี่ก็หิวข้าวเนาะค่ะไม่เฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> กินข้าวผู้เดียวจ้านี่กินข้าวก็ลาบหมูเนาะค่ะเนาะใส่บักพริกบ่เผ็ดดอกมันฮ้อนใส่แค่นี้ล่ะค่ะนิดๆน้อยๆเอา
ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ ต้นบักซีดาก็มี ทั้งคน ก็ลาบหมู ราดเอา อันบักพริกบ่ใส่หลายดอกค่ะ บ่กล้าใส่หลายมันสิเผ็ด มันอาการก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ ต้นบักซีดาก็มี ทั้งคน เย็นแต่ว่ามันฮ้อนอยู่เดินเฮ็ดแป๊บแป๊บแป๊บก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้าห่มมาก็มากินข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บอยู่เด้ออือ หิวข้าวแห้งอือค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว นั่น เย็นแต่ว่ามันฮ้อนอยู่เดินเฮ็ดแป๊บแป๊บแป๊บก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้าห่มมาก็มากินข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บอยู่เด้ออือ หิวข้าวแห้งอือนั่น เย็นแต่ว่ามันฮ้อนอยู่เดินเฮ็ดแป๊บแป๊บแป๊บก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้าห่มมาก็มากินข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บอยู่เด้ออือ หิวข้าวแห้งอือ พักก็บ่ได้มา พักเที่ยง ฮ้อนคักฮ้อนแน่
นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละค่ะขี้ข้านย่างขึ้นไปกระท่อมห่อข้าว
ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ ต้นบักซีดาก็มี ทั้งคน เดี๋ยวสิไปเก็บบักซีดามากินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแล้วเมื่อยแล้วก็นั่งกินบักซีดากล้วยก็มีเนาะค่ะกล้วยก็สุกแล้วแหละแต่บ่ได้เอาลงมานำพอดีก็เลยนั่งกิน
มานั่งอยู่นี่มันลมลวงเนาะมันเลยเย็นเลยบ่ขึ้นไปกระท่อม บัดทีนี้อันพ่อบ้านก็บ่อยู่เนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ไปหาอันพาแม่เพิ่นไปหาหมอพุ่นนอนอยู่โรง
ฮ้อน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้าเนาะ
ฮ้อน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้าเนาะ
ฮ้อน เห็นบ่ อืมเห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ
ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ อืม อืมต้นบักสีดาก็มีอืมทั้งคน อืม ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานผู้เดียว มาพร้อมเลยพูนกระท่อมอยู่ไกลๆ อืม พักบ่ได้มา พักเที่ยง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละค่ะขี้ข้านย่างขึ้นไปกระท่อมห่อเขา
ฮ้อน เห็นบ่ อืมเห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้อัน มาดึงสายพุทราเนาะจ้าเนาะดึงสายน้ำหยดนะคะ
กินข้าว อัน กินง่ายๆค่ะนี่แหละ ว่า อยู่ผู้เดียว
กินข้าวผู้เดียว <laughs> นี่อยู่ข้างปากกล้วยเย็นอยู่ปากกล้วย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้อัน มาดึงสายพุทราเนาะจ้าเนาะดึงสายน้ำหยดนะคะ
ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว
ที่นี่มันห่อนหลาย
อืม
ห่อนหลายไปทีนี้ก็มานั่งกินข้าวแล้วพี่น้อง อันบ่ต้องเอาถ้วยหยังมาหลายเด้อเอามาแค่ถ้วยเดียว
กินข้าว อัน
กินง่ายๆค่ะ
นี่แหละ ว่า อยู่ผู้เดียว
ฮ้อน
เห็นบ่ อืมเห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ ที่นี่มันฮ้อนหลาย
อืม
ฮ้อนหลายไปทีนี้ก็มานั่งกินข้าวแล้วพี่น้อง อันบ่ต้องเอาถ้วยหยังมาหลายเด้อ
เอามาแค่ถ้วยเดียว พักก็บ่ได้มา
พักเที่ยง
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละค่ะขี้ข้านย่างขึ้นไปกระท่อมห่อข้าวโรงพยาบาลพุ่น มันนี่ข่อยก็เฮ็ดงานผู้เดียวข่อยกินข้าวผู้เดียวข่อยนี่ล่ะอืมบ่ต้องยากบ่ต้องขึ้นไปเถียงบ่ต้องขึ้นไปกระท่อมเนาะค่ะเนาะเศร้าตามห่มไม้ห่มไหลแถวนี้แหละค่ะนี่นี่ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะ
กินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ อืม อืมต้นบักสีดาก็มีอืมทั้งคน อืม เย็น แต่ว่ามันฮ้อนอยู่เดินเฮ็ดแป๊บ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 ก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้าห่มมาก็มากินข้าวเที่ยงมื้อนี้แซ่บอยู่เด้อือ อื้อหิวข้าวแห้งอือเขาอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นคลิปกินนะคะทำงานน้ำกินไปน้ำนะคะ ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ อืมต้นบักซีดาก็มีอืมทั้งคน
ที่นี่ก็หิวข้าวเนาะค่ะไม่เฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> กินข้าวผู้เดียวจ้านี่กินข้าวก็ลาบหมูเนาะค่ะเนาะใส่บักพริกบ่เผ็ดดอกมันฮ้อนใส่แค่นี้ล่ะค่ะนิดๆน้อยๆเอา
พูนกระท่อมอยู่บักย่างไก่พูนน่ะแนมขึ้นไปพูน บ้านนี้ ที่ข้านย่างขึ้นไป เฮ็ดงานไปน้ำ เขาห่มไปน้ำ ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว ก็ลาบหมู ลาดเอา อันบักพริกบ่ใส่หลายดอกค่ะ บักกล้าใส่หลายมันสิเผ็ด มันอาการ ฮ้อน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ
ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ อืมต้นบักซีดาก็มีอืมทั้งคน กินข้าว อัน กินง่ายๆค่ะนี่แหละ ว่า อยู่ผู้เดียวเขาอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นคลิปกินนะคะทำงานน้ำกินไปน้ำนะคะ ที่นี่มันห่อนหลายอืม ห่อนหลายไปทีนี้ก็มานั่งกินข้าวแล้วพี่น้อง อันบ่ต้องเอาถ้วยหยังมาหลายเด้อเอามาแค่ถ้วยเดียวห่อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้ ก็ลาบหมู ลาดเอา อันบักพริกบ่ใส่หลายดอกค่ะ บักกล้าใส่หลายมันสิเผ็ด มันอาการฮ้อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปกินนี่แหละค่ะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่ อืมต้นบักซีดาก็มีอืมทั้งคน ฮ้อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้ฮ้อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ อันคลิปนี้
ที่นี่ก็หิวข้าวเนาะค่ะไม่เฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> กินข้าวผู้เดียวจ้านี่กินข้าวก็ลาบหมูเนาะค่ะเนาะใส่บักพริกบ่เผ็ดดอกมันฮ้อนใส่แค่นี้ล่ะค่ะนิดๆน้อยๆเอา
กินข้าว อัน กินง่ายๆค่ะนี่แหละ ว่า อยู่ผู้เดียว ฮ้อน เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาพุทราข่อย จะว่า
บ่ให้มันฮ้อนจะเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานผู้เดียว ค่ะ เอามาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานผู้เดียว แล้วสิไปเก็บบักซีดามากินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแล้วเมื่อยแล้วก็นั่งกินบักซีดากล้วยก็มีเนาะค่ะกล้วยก็สุกแล้วแหละแต่บ่ได้เอาลงมานำพอดีก็เลยนั่งกิน ผักก็บ่ได้มา พักเที่ยง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละค่ะขี้ข้านย่างขึ้นไปกระท่อมห่อข้าวโรงพยาบาลพุ่น มันนี่ข่อยก็เฮ็ดงานผู้เดียวข่อยกินข้าวผู้เดียวข่อยนี่ล่ะอืม บ่ต้องยากบ่ต้องขึ้นไปเถียงบ่ต้องขึ้นไปกระท่อมเนาะค่ะเนาะเซาตามห่มไม้ห่มไหลแถวนี้ล่ะค่ะนี่ กินข้าว อืม กินง่ายๆค่ะนี่แหละ ว่า อยู่ผู้เดียวอ่อนน้ำเนาะ กินแบบเบาๆเอาค่ะ